สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกแจ้ซ้อนนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง อีกที่หนึ่งที่ว่าสวยมากๆเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นอุทยานน้ำตกแจ้ซ้อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันนะคะว่ามันจะสวยแค่ไหนหรือมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อ่ะทุกคน สวัสดีครับ
เอ้ย
สวัสดีครับ ไอ้ที่จะไปเนี่ยวันนี้มันเป็นแจ้ซ้อนใช่ไหมแล้วแบบมันเป็นแถวๆต้นน้ำเนาะ
ใช่เราไปจะซ้อนกันวันนี้
อ่า
เราออกตัวมาก่อนผู้หญิง ตอนนี้น่าจะประมาณเจ็ดโมงเอ้ยเก้าโมงแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคงจะถึง รอผู้หญิงแกมาอีกทีนึง เดี๋ยวรอไปเจอที่นั่นก็ได้
โอเค เราไม่รู้ว่าไปถึงที่นู่นอ่ะมันจะน้ำขึ้นไหมนะ
อ่าฮะ
ถ้าน้ำป่าไหลมาก็ไม่ได้เล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่นู่นนะ ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะครับผม <laughs> แต่ว่าอีกทียังมาไม่ถึงเลยนะครับ เอา สวัสดีหน่อย ไม่ใช่เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับ คือตอนนี้ก็หาที่นั่งมาได้แล้วนะครับผม ก็อยู่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
เอาน้ำตาแต่อยู่ฝั่งนึงนะ
อยู่อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
กล้องหันไม่ได้
ตอนนี้ก็ถึงมาถึงแล้วนะครับผมเตรียมของกำลังวาง
แล้วตอนนี้
คือนั่งอยู่บนโต๊ะอ่ะบนโต๊ะปิกนิกอ่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ รอพวกผู้หญิงมาเนาะก็จะแบบ อืม เก็บของวางของกันแล้วก็กินอะไรกันเนาะ ตอนนี้ก็เรามาพูดถึงแจ้ซ้อนกันก่อนดีกว่านะครับ ที่แจ้ซ้อนเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ มันจะมี อ่า ส่วนมากอ่ะ มันเป็นต้นน้ำเลยมันเป็นแบบเหมือนแหล่งน้ำแร่เนาะ มันจะมีพวกน้ำพุร้อนนะครับผมตามอินเสิร์ตนี้เนาะ มีน้ำพุร้อนเอาไว้ต้มไข่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำพุร้อนที่แบบมันมันเย็นกว่าที่เอาไว้ต้มไข่ก็เขาก็อาจจะไปแบบแช่นั่งแช่ขาบ้าง หรือว่าไปแบบแช่แช่ตัวอะไรเงี้ยนะครับผมก็เป็นออนเซ็นนั่นแหละเออ แล้วก็จะมีส่วนของอ่าเป็นทางน้ำไหลนะครับ ที่อยู่ด้านข้างพวกผมตรงนี้นะ อันนี้เป็น <laughs> เสียงดังมากจริง เสียงก็น่าจะเข้ากล้องด้วย คือจะเป็นแบบทานน้ำที่ไหลออกมาจากน้ำตกนะครับ น้ำตกเจ็ดชั้นเนี่ยมันจะอยู่ชั้นด้านบนนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนู้น เจ๊เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนพวกผู้หญิงมาแล้วกันนะครับเจอกัน
นี่เราก็ได้ถึงร้านสะดวกซื้อนะคะ ซึ่งมันจะไม่มีไม่มีแล้วใช่ไหมทางเข้าไป ก็คือมันจะไม่มีร้านแล้วเราต้องแวะก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไม่ได้ซื้ออะไรเข้าไป ชิบชิบ ตอนนี้เราก็กำลังแวะซื้อของนะคะ
บีมบีมแก้ว
เอาแก้วค่ะ แก้วค่ะ อันนี้ก็ค่ะก็จะเป็น อ่าตรวจอ่าความปลอดภัยก่อนเข้าไปนะคะ ชิบชิบ
หกครับ มันบอก
ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้น
เราก็ได้อ่าเป็นคูปองเข้ามาแล้วนะคะวันนี้สวยอ่ะ ดูสะอาดร่มรื่นมาก
ฉันจะไปตะลุดลงมาตั้งแต่ข้างบนตึก
โอ้ย ค่ะเราก็ได้มาถึงที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแจ้ซ้อนกันแล้ว นี่นะคะเราก็ได้มีไข่มาด้วย ทางนั้นก็มีไข่ค่ะไข่นกกระทา
ถึงแล้วนะคะทุกคน
ถึงแล้วนะคะ สวยมาก
ซูมไหมคะห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
เขตปลอดแอลกอฮอล์นะคะ
ห้ามดื่ม
ห้ามนำมานะคะ อันตรายนะคะก็คือ น้ำแร่จะมีความร้อนสูงมากห้ามเอามือเท้าจุ่มหรือแหย่ลงไปนะคะ เพราะเคยมีคนพลาดลื่นตกลงไปแล้ว ค่อนข้างที่จะเดินไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห อันนี้คือร้อน อันนี้ก็ร้อนแล้วใช่ไหมนะ
นี่ไม่ใช่ที่ไหนเนาะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อนี่ไง
ของ
เข้าได้เหรอแต่มันร้อนมากเลยค่ะ
เนี่ยก็เดินไปเนี่ย เดินไปเลย
นี่เลยเดินไปเลยค่ะ
เนี่ยแหละ เดินไปเลย
ใช่เลยนี่ก็แค่
เหยียบหินนั่นแหละ
โอ้โห
เป็นทางเดิน
สวยมากทุกคน เราก็กำลังจะทำการลวกไข่นะคะ อ่า นี่นะคะ อุณหภูมิสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสเลยนะคะ ถ้าเราแช่ไข่ไว้ สิบหก นาที ไข่แดงจะแข็งนะคะ ส่วนไข่ขาวจะเหลว อืม ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ่อน้ำพุร้อนแล้วนะคะ ที่เราจะทำการลวกไข่ อันนี้ก็จะเป็นร้อนจริง <laughs> แดดก็ร้อนแล้วนะคะ
อันนี้นะคะไข่ไก่นะคะ
อันนี้ไข่ไก่นะคะ นี่จะเป็นไข่นกกระทานะคะ แล้วก็แช่กี่นาทีอ่ะ
อ่าสิบหกนาที
โอเค นี่
ไข่ขาว
ก็จุ่มลงไปเลยนะ
อ่า มันไม่ลงนะคะ จังหวะนี้
ดันลงไปเลย โอเค รับรู้ได้ว่าร้อนมาก ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราสามารถเอาไข่ขึ้นมาได้แล้ว แต่เรายังไม่สามารถ แช่ตะขออ้า
ทุลักทุเลนะคะ
ไข่นกกระทามันลูกเล็กนะคะกลัวไข่จะตกออกจากตะกร้ามากเลย
เดี๋ยวฉันจะเอา
ไปไป
ฉันไม่ตกค่ะแม่
เราดูสู้ชีวิตกันมากนะคะ ได้ไหม
ฉันจะโดนแล้ว
ได้ไหมได้ไหม เออ เก่งมาก
เลิศค่ะ
ระวังระวังระวังร้อนนะ โอเค
ร้อนมาก ร้อนมากนะคะทุกคน
ร้อนมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไข่มาแล้ว เรากำลังจะเดินขึ้นไปอ่าซื้ออาหารนะคะของกิน ตอนนี้เราก็ได้ทำการสั่งกับข้าวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม เดี๋ยวอ่าคุณแม่นะคะที่ร้านจะลงไปส่งเราที่ตรงไหนเขาเรียกอะไรนะริมทานเนาะที่เราจะไปนั่งกินนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนนั่งกินข้าวนะคะทุกคนเรานั่งกินข้าวที่ริมทางนะคะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขามากำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกนะคะ ก็ยังอยู่ในที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแจ้ซ้อนอยู่นะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้โหน้ำตก
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ เดินมาอีกสองร้อยเมตร ตอนนี้เหมือนแบบไม่มีคนอยู่นานแล้วเนาะ
เพราะว่ามันไม่มีเทศกาลไม่มีอะไรเลยช่วงนี้
อ๋อ ก็คือต้องแบบรอช่วงเทศกาลใช่ไหม
แล้วก็โควิดก็ปิดใช่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนน้อยมาก
ไม่น้อยได้ไงมรสุม
ต้องเป็นแบบวันหยุด
เออพายุเข้ายาว
จะบอกว่าเมื่อกี้น้ำมันเพิ่งมานะ ฟังเสียง
อืม
ตรงนี้ต้องเสียค่าเข้าไหมครับ
ตรงนี้ต้องเสียค่าเข้าไหมคะ
อ๋อ
ได้เลยนะคะชูชีพได้นะคะ ไม่เป็นไรน่าจะมีห่วงยางส่วนตัว เว้ยน้ำเยอะมากเลยนะคะ
ตอนเนี้ยจะขึ้นไปต่อไหมหรือว่ากลับเลย
กลับเถอะอันตรายอ่ะ
กลับกลับเลยเนาะงั้นก็กลับเนาะ
เอ้า
คือตอนเนี้ยมันถ้าขึ้นไปอ่ะมันจะอันตรายมากๆเพราะว่าน้ำป่ากำลังหลาก ก็เลยต้องกลับก่อน ไปกลับกันเถอะ ถือว่ามา จะว่าเสียเที่ยวดีไหมก็ปกติแล้วอ่ะคนที่เขามาเที่ยวแจ้ซ้อนเว้ยถ้าไม่ใช่นักท่องเที่ยวคนนอกนะแบบคนเป็นคนในพื้นที่อ่ะเขาจะไม่ค่อยขึ้นไปข้างบนตรงนู้นกันเพราะมันก็ไม่มีอะไรให้ดูเขาก็ขึ้นไปบนน้ำตกเฉยๆห้ามเล่นน้ำห้ามห้ามจับปลาห้ามหลายๆอย่าง
ไปถ่ายรูปไง
ใช่มันก็แค่นั้นถ้าเป็นคนนอกพื้นที่แต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่อ่ะอย่างมากก็แบบซื้อข้าวกลางวันมาซื้อส้มตำซื้อไก่ย่างแล้วมานั่งมานั่งกินที่เรากินเมื่อกี้แค่นั้นเลย
แล้วก็มานั่งเล่นกัน